สวัสดีจ้า ศรีสะเกษกันเอง บ่ต้องเกรงใจกัน มาอีกแล้วจ้า พี่น้อง แม่ลูกอ่อนพาเลาะ บ่อยากอยู่เฮือนจักเทื่อ พาเลาะอีกแล้ว มาเบิ่งบรรยากาศสวยๆ ในเมืองจ้า นี่ก็กำลังนั่งรถไฟนะคะ ไปรับสามีที่ทำงานเนาะ แล้วก็จะไปเดินเล่นต่อนะคะ ไปชมบรรยากาศกันเลยจ้า วันนี้อากาศ ความรู้สึก -6 นะคะ แต่ว่า -4 รู้สึกว่าจะหนาว เอ๊ะ ป๊าป๊า
Hva?
วันนี้มารับสามีนะคะนะ แล้วก็มาเดินเล่นต่อที่สวนใกล้ๆ นะ อันนี้เขากำลังก่อสร้างเป็นสนามเด็กเล่น หนาวมาก หนาวมากค่ะ น้องสเตฟานีบอกหนาวมากค่ะ อันนี้ก็จะเป็น outdoor gym นะจ๊ะ ดูสิ ในเมือง เฮ็ดไว้คนออกกำลังกาย หนาวมากค่ะวันนี้ <laughs> เพิ่นนี่ลืมหมวก <laughs> ลืมหมวกได้จั่งใดคะ คือสิอยู่ได้คะ What? โอเค <laughs> บ่กล้าย่างนำดอกเด้อจ้า ตัวนี้สวยมาก เป็นบรรยากาศ ดูเป็นสะพาน สวยมากค่ะ มาเดินเล่นนะคะ เดินเล่นกับสามีหลังเลิกงาน You can walk there too?
Huh?
No, don't lie to us. มาชิกดิ มึง เพิ่นสิย่างเด้อ น้ำแข็งให้มึงพี่น้อง บ่กล้าย่างเด้อ ผู้ขาอ้วน บัดห่าน้ำแข็งแตกลงไปหั่นน่ะ สิเฮ็ดจั่งใด สวยมาก ฝั่งตรงข้ามสวยมากค่ะ <laughs> โอเค Come back.
Super thick, thick.
โอเค เพิ่นว่าน้ำแข็งหนาแฮงบ่แตกง่ายๆ ดอกเพิ่นว่า
My phone will die.
โอเค
Thank you, Paul. How good is Steven?
His backpack อากาศดีมากจ้า กลับแล้วค่ะ กลับแล้ว What I put it there?
Where? What is there?
บรรยากาศดีมากจ้า นะคะ ตรงนี้เดินได้นะคะ น้ำมันแข็งเหรอ มันแข็งมันหนาเหรอ <laughs> อุ้ยหนาว หนาวแห้งพี่น้องหน้าดำหน้าแดงหมดดูฝั่งตรงข้ามนะคะอู้เย็นแห้งแต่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 สะพานสวยมากจ้า ดูสิ ตอนนี้เราก็เข้ามาในสถานีรถไฟแล้วเด้อจ้า กำลังสิเมือเรือนจ้าพี่น้องหิวข้าวแรงค่ะฟ้าวเมือก่อนนะคะ เดี๋ยวออกไปเลาะอีกสิถ่ายมาให้เบิ่งอีกเด้อจ้า บ๊ายบายจ้าทุกคน
Kolla upp det. Nej. Jag måste tänka på min surf. Ja, den är typ sådär. Ja, det är ett L, han är en loser. 80-talet.